ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ นาทีนี้ขอพาทุกคนไปพบกับไฮไลท์สุดตื่นตาตื่นใจ ในกิจกรรม The Adventure ที่สวนนงนุชคิงดอมอาณาจักรแห่งการเรียนรู้ ที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่อลังการ จนไม่อยากให้พลาด น้องๆคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น8 ทั้ง 25 คน ได้ออกประจนภัยในกิจกรรมสุดท้าทาย ที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบจัดเต็ม เริ่มจากการสำรวจอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความงดงาม แล้วก็มีกิจกรรมมันๆ ที่ช่วยปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ของทุกคน
ตั้งแต่ผมได้เข้ามาก็มีดอกไม้สวยๆ แล้วก็เนี่ยเหมือนได้ความรู้ด้วยครับ ระหว่างทางก็มีพี่เขาคอยบอกนะครับว่าต้นนี้ถ้าเราปลูกแล้วก็จะได้ จำนวนกำไรเท่านี้ครับอะไรเงี้ยก็แบบทึ่งมากครับผม
ก็ชื่นชอบมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่ามีความสวยงามเป็นที่สุดของสวนนงนุชพัทยาค่ะ ก็คือไดโนเสาร์คอยาวๆเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่หนูได้เข้ามาในสวนนงนุชพัทยานะคะ หนูก็ได้เห็นต้นไม้ต้นพืชนานาชนิด แล้วก็รูปปั้นของผลไม้แล้วก็สัตว์ต่างๆ ค่ะ รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยร่มรื่นแล้วก็สวยจนอยากจะกรี๊ดออกมาเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้มาถ่ายคอนเทนต์ที่นี่ค่ะ มีเพื่อน ๆ มาถ่ายคอนเทนต์กันเยอะมาก ๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะถ่ายคลิปไปเป็นคลิปโปรโมทสุดยอดเยาวชนต่อต้านการพนันนะคะ
ส่วนตัวของหนูนะคะ หนูชอบไดโนเสาร์ที่นี่มากค่ะแบบบางตัวน่ารักมากบางตัวก็สูงบางตัวก็ตัวเล็ก หนูก็เลยชอบมากเลยค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ